สวัสดีครับยังไม่ได้ Channal วันนี้เราก็จะมาเอาฉลามไอ้ไม่ใช่เอาสัตว์บกกับสัตว์น้ำมาเจอกันอีกแล้วนะครับนะ นั่นก็คือเจ้าฉลามหัวบาตรกับเจ้าแรดนั่นเองครับนะปล่อยฉลามหัวบาตรลงไปนี่ทำนะก็จะตัวเล็กๆประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยแรดลงไป มาดูกันครับว่า ใครจะเปิดก่อน อุ้ยสู้กันแล้วนะครับนะ ตัวเล็กกว่าหลายเท่าเลยนะครับนะฉลามหัวบาตรแพ้แน่ทำนะตัวเล็กกว่าขนาดนี้ แพ้หรือเปล่าอู้แพ้แล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำนะเอานี่มาเลยทำนะฉลามเสือ เอาฉลามเสือมาด้วยทำนะเอาละดูซิว่าแรดจะสู้กับฉลามเสือไหวไหมทำนะเอาละโอ้โห ฉลามเสือนี่โอ้โหพอมีเล่นเป็นไซส์นี้นี่รู้สึกว่าสูสีกับแรดขึ้นมาเลยทำนะ รู้สึกว่าจะกัดแรงอุ้ย แรดบาดเจ็บแล้วนะเป็นโอกาสของฉลามเสือ ในการพลิกเกม โอ้โห สู้ฉลามหัวบาตรได้แต่สู้ฉลามเสือไม่ได้นะ สู้ฉลามหัวบาตรได้แต่สู้ฉลามเสือไม่ได้ทำนานแรดของเรา ก็ปล่อยให้ ลิ้มรสชาติไปแล้วกันนะ และฉากสุดท้ายที่เราจะให้ดูท่านผู้ชมดูนะครับนั่นก็คือ ระเบิด ที่แห่งนี้ระเบิดปั๊บเรียบร้อยฉลามเสือตายนะครับนะ โอเคสำหรับนี้บอกแค่นี้แล้วบายอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ นะครับนะให้ด้วย โอเคแล้วนี่บอกแค่นี้แหละบาย